สิบสี่บทสวดมหาสมัยยสูตรเอวเมสุตังอีกังสามังพระควาจากเกศวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิภุสังเคสัสติงปัญจมเตหีพิภุสเตหิสเพหวะรหันเตหิทัศหิจลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติทาหุนติพาวันตังทัศนายาพิกูสังคัญจะอัทโขจตุนางสุทธาวาสกายิกานางเทวนางเอตธาหเสีอยังโพควาจักเกศวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิกูสังเคนะ สติงปัญจามาเตหิพิขูสติหิสเพหิวะรหันเต,ห,ตหิทัศหิจลุกทธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสนิปติตาโหนติพระควันตังทัศนายาพิขูสังคันจายานูนะมยมปิเยนะภะควาเตนุปสังกมยามอุปสังกมิตวาภะควโตสันติเกป,เกปเกขาเจกคาถาภาเสย,ยามาติ อัถโขตาเทวตาสยยะถาปีนามะพระวาปุริโสสัม so, มัญชิตังวาพาหังภาษาระยะภาษาลิตังวาภาหังสามินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะควโตตปุระตปาตุระหังสุอัถโขตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังกิตาโขเอกาเทวตาภะควโตตสันติเกยมังคาถังอภาสสมหาสมยโยปวะนนัสสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตามหาอิมังธรมสมมยยังแทคผิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาพระควโตสันติกเอิมังคาทังอภาสศิตตระพิขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุจุกมะกังสุสารัตถิวานตานิฆะเหตตาวอินทริยานิลขันติปันธิตาติอัตโคอปราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสศิตเตวาขีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหัจยาเมชา เตจรันติสุทธาวิมาราจกุมมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอัปปาราเทวตาพระวัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสระนังคตาสีนาเตคขมิสสันติอปายะภูมิปาหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันตีติอัถโคพระขวะพิขูอามันเตสีเยปูเยนะพิขเวทสสุโรกธาตูสูเทวตาสันิปติตาตถาคตังทัศนสัม พิกคูสังคันจาาเยปิเตพิกเวอเฮสุงอติธรรมัทานาักรหรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวันตานางเอตตาปรามาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเจียถาปีไมยหังเอตระหีเยปิเตพิกเวพระวิสันตีอานาคตมัทนานักรหรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวันตานางเอตตาปรามาเยวะเทวตาสนิปติตาพระวิสันตี สยยถาปีมมยหังอตะระหิอาจิกิสมิพิขเวทิวกายานังนามานิกิตตายิสมิพิขเวทิวกายานังนามานิเทศิสมิพิขเวทิวกายานังนามานิตังสุนาธาสาตุกลางมณนสิโกธาภาศิสมิตีเอวัมพันเตติโคเตพิูพภะควโตปัจจโสสงภะคววเอตาทวโรจะสิโลกามนุกัสสามิยะถาภูมิตาทัทสิตาเยสิตาคิเิขาพลังแตหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสารีนาโรมหังสาพิสามพุโน โอธาตมนาสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโญปัญจสตเตยตวาวันเอกปิลวัฒเวตโตอมันตยิสัทาสาวกเศรษสนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถภิกขวเตจะอัตตปมากระลุงสุตวาพุทธศาสสนางเตสัมปาตุลหูยานังอมนุสานัทสนางอะเปเกสตามัทธคุงสหัสังอัฐสัตติงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานัมัทสูง อเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภะพุตาอหุงตันจัสภังอภิญญาญาววะกิตวานะจัคขุมาแต่ตัวอมันตยิสัทธาสาวเกศาเสนรเตมารเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิขโวโเยโวหังกิตตายิสมิคิลาเอนุปุปภโสสัตตาสหสาวยาขาภูมากปิละวัถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน โมทมนาอภิกรรมุพิขูนางสมิติงว่านางชาสหัสาหีมวตายคขานานตตะวณโนยที่มันตชุติมันตวันนวันตยะสัสิโนโมทมานาอภิกรมุพิขูนางสมิติงว่านางสาตาคิราติสหัสายะขานานตตะวณีนยอที่มันโตชุติมันตวันนวันตยะสัสิโนโมทมานาอภิการมุพิขูนางสมิติงว่านางอิจเตติโสราสสหัสายะขานานตตะวณีนอีกที่มันตชุติมันตวันนวันตยะสัดสิโนโมทมนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงว่านาง เวสสามิตาปัญจสตายะขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทามนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวานางกุมพิโลราชคหิโกเวปุลัสสามิเวสนางพินโยนางสตาสหัสางยะขานางไปยิลูปาสติ ุมพิโรราชคหิโกโสปาค่ะสมิติงวนางปุริมันจัติสังราชทัตตะลถัภาษาสติคันทภานางอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสาพาะโวินธนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันตวันนวันโตัวยสัสินโมธมานาอภิกรรมุภิขุนางสมิติงวนางทักินันจัติสังราชาวิลูปะโขภาษาสติคุมพันธนานงอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสาพาะโวินธนามามหาพลา อิทธ <before> ิมันโตชุติมันโตวันนาวันตยัสสัสีโนโมทามนาอภิกรรมุมพิขูนางสมิติงวานังปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิลูปโคภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสัสิโสปุตตาปิตสสะพหโวนธนามามหาภลายอิทธิมันตชุติมันตวันนาวันตยัสสัสีโนโมทามนาอภิการมุมพิขูนางสมิติงวานังอุตรันตัดทิสังราชาคูเวโรตปภาสาสติยะขานางอธิปติมหาราชายัสสัสิโส ปุตตาปิตัสสะพระหอโญนธนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางสมนิติงวานังปุริมาทิสังทัตตะรัถโธทักเกนีนวิรุณหะปูปัจฉิมีนวิรูปโขเวโรอุตรังทิสังจัตตารูเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัทลรมานาอัตถังสุวันีกาปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสสาคุวันจานิกาสัถามายากุเตนทูเวเตนทูวิภูจาวุภูโตสหะ จันโนกามาเสธโฉจะกินุมันทุนีมันทุจัปนาทวโอปัมยโยจัเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจคันทโูนาโรราชาชนโสโกอาคูปัญจสิโคเจวติมพะรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหาราชุพิโมทมนาอภิการมุภิขุนางสมิตติวะนางอัฐาคูนภษานาคาเวสาราสหตัจกา กามพรัสัตตระอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตตรัตถาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปาคัสมิติงวานังเยนะคาลาเจสหสสหารันติทิพาธิชาปกขีวิสุทธจัคคูเวหายาสาเตวนามัชปัจจจิตตลาสุปันาอิติเตศนามังอภยันตานาคาราชานมาศีสุปันนตัวเขมมะการศีพุทโศหาหิวจาหิุปวหายันตานาคาสุปนาสารนามังสุพุททาง ชิตาวชิระหัเถนะสมุททางอสุราชิตาพาตาโรวัสวัเตเสตอิทิมันตุยะสาัตสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจารหาราโทนมุจีสหสตัญจัพฤตุตตานังสัพพเวโรจานามกาสนหิตาวาผลิสเสนางราหูพัทธมุปาขะมุงสมโยธานิพัทันเตยพิขูนางสมิติงวานางอาโปาจัตเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถาขะมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายส,สัาสหา เมตตากรุณากายิกาอกุเทวายสัสสิโนทเสตเตทัสทะกยาสเพนานตตวานิโนอิทิมันโตชุติมัตโววันวันตยสัตสิโนโมทมานาอภิกามูภิขุนังสมิติงวานาง เวนทูจัติวาสาลีจะสมาจัตุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทาคูปุรักขิตานสุริยสูปนิสาเทวาสุริยามคูปุรักขิตานขัตตานิปุรักขิตตวะอคูมันทวราหกาวสูนังวสวโสตโถสกุปะคาปุลินทโททเสเตทัสทากยาสเพนานตตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิกามุภพิกูนังสมิติงว่านังอัถาคูสหาูเทวาชลามคิสิคาลีวะอริทกาเจโรชาจ่าอุมาปุพานิพาสิโน วลุนาสหธรรมะจะอจุตาจะอนนชกาสุเรยัลุจิลาอาคูอาคูวาสวนีสิโนทเสตทศทากายาสเีนันตาวนีโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันตยะสัสสิโนโมทามนาอภิการมุงพิขูนังสมิติงวะนางสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหาลโยเทวาเยเจโลหิตวาสิโนปรลคามหาปรลคาอาคูเทวายะสัสสิโน ทศเตทศธากยาสัพเีนานตตะวานิโนอิทิมันตูชุติมันตูวนาวันตูยัสัสิโนมูทามนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวานังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหโอทาตะไครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักนาสทามาตาหาลัคจามิสกาจยัสสัสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทศเตทัศธากยาสัพเทนานตตะวานิโนอิทิมันตูชุติมันตูวนาวันตูยัสัสิโน โมทมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายัสสินโนสัมพิตการามเสเศรษฐชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฐาคูปรานิมิตาทัศเสตทัศธากยาสพเพนัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมัตโววันนวันตยัสสินโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวะนาง สัทธิเตเทวนิกายาสเพนะนัตตะวณีโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุทธาชาติมัคคีลังโอคตินนัสนาสวังทะเขโมคาตรังนาคังจันทวังอสศิตาติดตังสุพรามะปรามตจักุปตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารติโสจัสโสปาคาสมิติงว่านางสหสภามะโรกานางมหาพรมามพิติทติอุปปันูชุติมันโตทิสมากายโยัสสัสิโสทเศธไชยสลาอาคูปัญเชกวาสสวติโน เตสัญจามัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมาราเสนาอภิกามิปัสการหัสมันที่ยังเอถาคันหถาพันทัฏฐาราเคนาพันธามาทุโรสมันตาปริวารลธามาโวมุนจิตาโกจินังอิทธิฏฐามหาเสนกันหาเสนาอเปสยิปานินาตระมาหัจัดสลังกตตวานะเพระวังยถาปวุสโกมีโกธนยันโตสวิทุโกจธาส ปจุฑาวติสังกุโทสยังวัสิตันจัสมภอพินญายะวะวะกิตวานาจักขุมาแต่ตัวมันตยิสถาสาวเกศาสเนละเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจ่าอาตตปามะกะลุงสุตวาพุทธศาสนางวิตาราเคหิปการมุงเนสังโรมปีอินชยุงสเพวิจตัดสังคามาพยาติตายัสสีโนโมทันติสหพูเตหิสวากาเตชนีสุตตาติ ส5มงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติติโชทยสิทธิมหิตที่มหาคุณาปริมิตาพุญญาธิการัตสาสพันตรายานิวารณะสมัตสาพระกวโตระโตสมัมมาสัมพุทธะทวติงมหาทวติงสัมมาหาปุริ สารคานุภาเวนะอสศ tamam ิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอตุตราชตามังคะลานุภาเวนะจัพนาลังเสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสศปรมิตานุภาเวนะทัสศอุปปรมิตานุภาเวนะทัสศปรมัตถปาลิมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุลาสีตัสสะ කම කంທాනను පావ වలోෝ తල తమను පావෙන. අతgiి కම කාాను පావෙන అతసම පතිయాను පాෙන చలపిజాను පవෙන చතුు සతජనాను පవෙන త සక ජනను පవෙන. สัพพัญยุตญาณุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาเปขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนตยสรณนุภาเวนะตุยหังสัพพโลคโสกุปัตถวทุกขทัมณสุปยาสาวินันตุสัพพันตรายาปีวินานตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชนตุทีขายุตาตุยหังโหตุสตวัฏชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสัพพะพตวะนภูมิคังคามหาสมุทธาอลัคกาเทวตาสัทาตุมหอนุรักษันตุ พระพพว,พพว,พวัต,ต,วะต,ตุสัพพ,พ,พมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันตุเตเพระวัตุสัพพมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันตุเต บทพระวัตุสับอวยพรสับพระมงคลคนักขัตยขาภูตานางปาป่ขหานิวารนาปริตตสานุภาวสสนะห bon ันตวเตสังอุปัทเทเวนักขัตยขาภูตานางปาป่ขหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัทเทเวนักขัตยขาภูตานางปาป่ขหานิวารณาปริตตสานุภาวนะหันตวเตสังอุปัทเทเวบทนักขัตยักษ์สวดไล่นักสัตยักษ์และพูดผี สิบหกพัทเทกรัตคาถาอติตังนานาวะขมยยะนาปฏิตังเขีณาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงจะท้ติตามปะฮีนันตังอปัตตัญจ่านาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมตัทธัตถาวิปัสติอสังหิลังอสังขปังตังวิทามานุพะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่คครันนนนนแใ้้ได บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลูกโปรงเธออัจเชวกิจจามาต่ปังโกชัญญามรณาางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนีนะมัจจุนาเพราะว่าความผาเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอหรตัมมตันทิตังตัง,ตงเวพระเทกรตโตติสันตโออติคเตมุนีติ พมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกลียดเกียดครั้นทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่วาผู้มีราตีหนึ่งจริญด้วยประการเะนี้แล 17. อภินหาปัญจเวกคณะปาถะชราธรรมมมหิชรังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมำหิพยาธิอนติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมอามิมรณะนาณตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมสากรรมหิกรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรรมังกริสามิกัลยานางวาปาปะกังวาตัสสาธายาธาภวิสามิเราจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหเหิอภินหังปัญจเวกิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน